นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข DONSAK MODEL สร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ปัญหายาเสพติดแพร่ระบาดสู่กลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษา เนื่องจากเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองทำให้มีพฤติกรรมเสี่ยงสูง สถานศึกษาจึงต้องมีบทบาทในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด สอนวิธีปฏิเสธและสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย จึงได้พัฒนา DONSAK MODEL สร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดในสถานศึกษาผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและกิจกรรมส่งเสริมความรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข 2. เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ และ 3. เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เป้าหมายเชิงปริมาณ นักศึกษาสกรระดับอำเภอดอนสักภาคเรียนที่ 1 2567 จำนวน 382 คน และภาคเรียนที่ 2 2567 จำนวน 384 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักศึกษามีความรู้ความตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่ดีปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ และมีภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินงานตามแนวทาง DONSAK MODEL สร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด สถานศึกษามีการดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการ PDCA ดังนี้ การออกแบบผลงานนวัตกรรมหรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามแนวทาง DONSAK MODEL สร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด D Dialogue หมายถึงการสื่อสารที่เป็นกระบวนการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องเช่นนักศึกษา ครู ผู้ปกครองและชุมชนเพื่อส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ O Opportunity หมายถึงการสร้างโอกาสให้นักศึกษาได้รับการพัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพและลดความเสี่ยงต่อพฤติกรรมเสี่ยงและยาเสพติด โดยดำเนินกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา N Networking หมายถึงกระบวนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างองค์กรหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้และทรัพยากรครอบคลุมการป้องกันบำบัดรักษาและฟื้นฟูร่วมกัน S Safety หมายถึงพื้นที่ปลอดภัยในสถานศึกษา มุ่งสร้างและรักษาสภาพแวดล้อมที่ปราศจากพฤติกรรมเสี่ยงและภัยคุกคาม ลดความเสี่ยงจากปัญหายาเสพติดเพื่อให้นักศึกษาครูและบุคลากรรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย Adjustment หมายถึงการปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบเนื้อหาวิธีการดำเนินงานหรือกระบวนการจัดกิจกรรม เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา ความต้องการของนักศึกษาและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง K Keep หมายถึงการรักษาการดูแลรักษาสุขภาพกายและใจให้ห่างไกลจากยาเสพติดและคงไว้ซึ่งสภาพแวดล้อมหรือพฤติกรรมที่ช่วยให้นักศึกษาอยู่ห่างไกลจากยาเสพติด ผลการดำเนินงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนสัก ภายใต้ชื่อว่า DONSAK MODEL สร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด สรุปได้ว่ามีผลการดำเนินงานตามรูปแบบ DONSAK MODEL ดังนี้ D Dialogue สถานศึกษาดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาสีขาวโดยแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบตาม 5 มาตรการได้แก่ มาตรการด้านการป้องกันการค้นหาการรักษา การเฝ้าระวังและการบริหารจัดการ มีการประชุม PLC ทุกสัปดาห์รวมถึงหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมทั้งนี้สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษาเป็นรายบุคคลพร้อมทั้งแบบคัดกรองและข้อมูลด้านสุขภาพ ครูและบุคลากรมีบทบาทในการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมเสี่ยงเช่นการขาดเรียนบ่อยครั้งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างรวดเร็วหรือการคบเพื่อนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง เพื่อให้สามารถให้คำปรึกษาและส่งต่อความช่วยเหลือได้ทันเวลา O Opportunity สถานศึกษาบูรณาการความรู้เรื่องยาเสพติดในวิชาต่างๆ พร้อมส่งเสริมการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลรวมถึงจัดโครงการ ชีวิตใหม่ไร้สารเสพติด และกิจกรรมพัฒนาทักษะ เช่นการประกวดร้องเพลงประกวดแดนเซอร์ไซประกวด To be Number One Idol แข่งขันคลิปหนังสั้นการตอบคำถามสารานุกรมไทย การเดินรณรงค์ยาเสพติดกิจกรรมให้ความรู้ด้านยาเสพติดจากพี่สู่น้อง โครงการ Think and Do Project การประกวดโครงงานการฝึกสมองประลอง IQ และฝึกทักษะอาชีพโดยมุ่งเน้นพัฒนาความรู้ทักษะและทัศนคติเชิงบวกเพื่อให้นักศึกษาเติบโตอย่างมีคุณภาพ N Networking สถานศึกษาได้จัดทำ MOU สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น สถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอดอนสักเทศบาลเมืองดอนสัก สำนักงานสาธารณสุข อบต.ในพื้นที่อำเภอดอนสัก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในเขตพื้นที่อำเภอดอนสัก โรงเรียนวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ โรงเรียนบ้านคลองคาม โรงเรียนบ้านศรีชัยคาม เพื่อร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสถานศึกษาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาด้านสถานศึกษาปลอดภัย มีการร่วมกันตรวจคัดกรองนักศึกษาและร่วมอบรมความรู้ด้านยาเสพติดและอบายมุขโดยสาธารณสุขและตำรวจ นอกจากนี้บุคลากรของสถานศึกษายังมีส่วนร่วมในการเป็นวิทยากรฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดรวมถึงการทำงานร่วมกันในด้านจิตอาสาและกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาในการเติบโตเป็นคนดีของสังคม S Safety สถานศึกษากำหนดพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่และห้ามใช้สารเสพติดพร้อมติดป้ายรณรงค์ป้องกันยาเสพติดและจัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า ยาเสพติด และแอลกอฮอล์ ครูและบุคลากรตรวจสอบความปลอดภัยของพื้นที่เช่นการควบคุมทางเข้าออก การติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดเสี่ยง และการสุ่มตรวจนักศึกษาที่มีพฤติกรรมเสี่ยง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสถานที่ในสถานศึกษาให้สะอาดร่มรื่นและสวยงามเช่นมุมอ่านหนังสือ มุมทำกิจกรรม ห้องน้ำ ห้องให้คำปรึกษาและพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อน A Adjustment สถานศึกษานำผลจากการนิเทศมาตรวจสอบและปรับปรุงการดำเนินงานทุกครั้งและนำปัญหาที่พบมาประชุม PLC เพื่อหาข้อสรุปและปรับปรุงกิจกรรม K-Keep สถานศึกษามีการดูแลรักษาสุขภาพกายและใจของนักศึกษาให้ห่างไกลจากยาเสพติดโดยการเฝ้าระวังสอดส่องพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ห้องให้คำปรึกษาและศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น เพื่อคอยรับฟังปัญหาและให้คำแนะนำนักศึกษาทุกคนโดยมีครูและเพื่อนแกนนำนักศึกษาเป็นผู้รับฟังและให้กำลังใจเสนอแนะแนะแนวหรือร่วมหาทางออก สถานศึกษาจัดให้มีการตรวจสุขภาพกายและประเมินสุขภาพจิตใจของนักศึกษา เพื่อเป็นเกราะป้องกันปัญหายาเสพติดและเป็นแนวทางนำไปสู่การแก้ปัญหาหากพบนักศึกษาที่ต้องการความช่วยเหลือ ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามแนวทาง DONSAK MODEL สร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด นักศึกษามีความรู้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติดรู้จักหลีกเลี่ยงและปฏิเสธมีความมั่นใจในการตัดสินใจและแก้ปัญหาพร้อมตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างชัดเจน สถานศึกษา มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้และมีแนวทางป้องกันค้นหารักษาและเฝ้าระวังนักศึกษาจากยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม เครือข่ายความร่วมมือ มีการร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันแก้ปัญหาและให้ความรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายด้วยการสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ประโยชน์ที่ได้รับจากผลงานหรือนวัตกรรม 1. สถานศึกษาเป็นพื้นที่ให้ทุกฝ่ายได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ มีการสื่อสารระหว่างครู นักศึกษาและผู้ปกครอง เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขอย่างใกล้ชิด 2. นักศึกษาค้นพบศักยภาพ ความสามารถและความสนใจของตนเอง มีความกล้าแสดงออกและรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากขึ้น 3. นักศึกษาทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมป้องกันค้นหารักษาและเฝ้าระวังให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 4. สถานศึกษาได้รับความร่วมมือและมีเครือข่ายเพิ่มขึ้น ทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขโดยใช้วิธีการหรือรูปแบบการดำเนินงานตามแบบแนวทางการดำเนินงาน DONSAK MODEL 5. สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ลดความเสี่ยงในการเข้าถึงยาเสพติดและอบายมุข เสริมสร้างความมั่นใจให้นักศึกษาสามารถอยู่ในพื้นที่อย่างปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ 6. สถานศึกษามีการปรับปรุงพัฒนารูปแบบการดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาสีขาวมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน การได้รับการยอมรับ 1. สกรระดับอำเภอดอนสักเป็นสถานศึกษาที่ดำเนินงานด้านยาเสพติดในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและได้รับการลงนาม MOU รวมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่ในการขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันยาเสพติดและอบายมุข 2. การได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาอื่นได้แก่การมาศึกษาดูงานโดยมีสกรระดับอำเภอเกาะสมุย โรงเรียนอนุบาลวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ โรงเรียนบ้านศรีชัยครามเข้ามาศึกษาดูงานเรื่องสถานศึกษาสีขาว 3. บุคลากรครูได้รับเชิญไปเป็นทวิการฟื้นฟูบำบัดผู้เสพยาเสพติดให้กับหน่วยงานที่ว่าการอำเภอดอนสักและสถานีตำรวจภูธรดอนสัก รางวัลที่ได้รับ รางวัลสถานศึกษา รางวัลผู้บริหาร รางวัลครูและบุคลากร รางวัลนักศึกษา สกรระดับอำเภอดอนสัก ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข DONSAK MODEL สร้างภูมิคุ้มกันสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ขอบคุณค่ะ